สวัสดีค่ะบริษัทบิ๊กจ๊อดนะคะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจอร์นนะครับวันนี้
วันนี้มีคลิปมาส่งปั๊มลูกค้าอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ
อยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาส่งเครื่องโตโยต้านะครับสี่สูบนะครับชนปั๊มสามใบพัดครับ
เป็นปั๊มของคุณพี่นิพาพรพิกุลศรีนะคะ อยู่ที่ ดงเย็นมุกดาหาร
ก็เหมือนเดิมครับ
คือพี่นิพาพรอ่ะโทรมาคุยกับเฟิร์นนานมากแล้วนะคะ
ต้านะครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปลายปีที่แล้ว
ที่สอง
โทรมาบอกว่าอยากทำสวนทุเรียนกำลังจะทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ระบบท่อน้ำเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็
ก็จะเป็นปั๊ม
มีแผนว่าอยากจะซื้อปั๊มน้ำแล้วก็คุยกันไว้ตั้งแต่ปลายปี
สามใบพัด
ทีนี้เอ่อก็มีแนะนำเรื่องท่อเมนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยจน
อ่าระบบ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ
ลูกค้าโทรมานะคะ
ตัว
ตัดสินใจสั่งกับเราไปเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเองนะคะ
เหมือนเดิมครับ ก็อันนี้ลูกค้าสั่งเราเครื่องเปล่าๆนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาติดตั้งเองที่สวนนะครับอันนี้ผมก็
ก็ ตกลงสั่งซื้อกันวันที่ ห้า เดือนเมษา
การลองเครื่องนะครับสตาร์ท
คุยไว้ตั้งแต่ปลายเอ่อปลายปีที่แล้วลูกค้าก็เลย
บอกวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ บอกวิธีดูแลรักษาแล้วครับ
เอ่อ ไปวางเรื่องระบบก่อนแล้วก็โทรมาสั่งนะคะ
ก็เรียบร้อยครับผม
ก็มีบรรยากาศส่งมาให้ดูนี่แหละแต่ว่าเฟิร์นไม่ได้มีแบบ
ก็ยังไงฝากติดตามเราด้วยนะครับ ที่ไหนเมื่อไหร่นะครับคอยติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ
เอาไปลองดูแล้วว่าใช้ได้เท่าไหร่
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจอนนะครับวันนี้
อัดได้ สปริงเกอร์กี่หัวอาจจะต้องมาแบบว่าไปถามลูกค้าเพิ่มอีกทีนึง
เราอยู่ที่
เพราะว่าเวลาเราไปส่งอะ
อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาส่งเครื่องโตโยต้านะครับสี่สูบนะครับชนปั๊มสามใบพัดครับ
หน้างานหลายอย่างมันไม่พร้อมลูกค้าบางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่า เออทำไมแบบว่าเหมือนแบบไปส่งอย่างเงี้ยแล้ว
ก็เหมือนเดิมครับ
แล้วผมไม่เห็นว่ามันใช้งานได้เท่าไหร่อย่างงี้คำนวณไม่ถูก
เครื่องโตโยต้านะครับเครื่องญี่ปุ่นนะครับ
ก็ เฟิร์นจะพยายามเอ่อ
ที่สอง
หาคลิปมานะคะ
ระบบท่อน้ำเหมือนเดิมนะครับ
เพื่อจะให้ดูว่าจริงๆแล้วอะ
ก็จะเป็นปั๊ม
เวลาไปติดตั้งอะมันได้เท่าไหร่แต่ซึ่งจริงใน
ใบพัดเหมือนเดิมครับ
YouTube เราก็มีนะ ก็อาจจะต้องหาหน่อย
อ่าระบบ
เพราะว่าส่วนมากเวลาไปส่งหน้างานพอไปส่งเสร็จเนี่ย
ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ
มันไม่ได้มีแบบว่าการติดตั้งเลยแล้วลูกค้าก็จะไม่เห็น
ตัวตัด เหมือนเดิมครับ
แต่ก็เอาเป็นว่า
ก็อันนี้ลูกค้าสั่งเราเครื่องเปล่าๆนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาติดตั้งเองที่สวนนะครับอันนี้ผมก็
เออเราลงให้ลูกค้าสบายใจว่าเออซื้อของกับเราของมันราคาสูงเนาะเกือบแสนเลยก็จะได้มั่นใจว่า
ทำการลองเครื่องนะครับสตาร์ท
ส่งจริงๆนะคะแล้วก็
บอกวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับบอกวิธีดูแลรักษานะครับ
ไว้ใจได้เราเป็นบริษัทนะคะไม่ใช่แบบว่า
ก็เรียบร้อยครับ ก็ยังไงฝากติดตามเราด้วยนะครับที่ไหนเมื่อไหร่นะครับคอยติดตามเรานะครับสวัสดีครับ
เอ่อเป็น ร้านค้าเป็น ช่างที่รับทำอะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นบริษัทเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจอนนะครับวันนี้
ลูกค้าสามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะว่าบริษัทบิ๊กจ๊อดทุกอย่างจะมีข้อมูลการติดต่อของเราหมดเลย
เราอยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ที่
อะไหล่ทุกอย่าง
วันนี้ผมมีโอกาสได้มาส่งเครื่องโตโยต้านะครับสี่สูบนะครับชนปั๊มสามใบพัดครับ
อ่าที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเบอร์โทรเอ่อ
ก็เหมือนเดิมครับ
ที่ตั้งบริษัทคือมีตัวตนหมดเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็เวลา
โตโยต้านะครับเครื่องญี่ปุ่นนะครับ
ซื้อเครื่องกับเราไปอะอะไหล่ทุกอย่างเราก็
ที่สอง
ดูแลให้นะคะ
ระบบท่อน้ำเหมือนเดิม
ก็เท่านี้แหละลูกค้าเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสมีแบบว่า
ก็จะเป็นปั๊มสามใบพัดเหมือนเดิมครับ
ขอลูกค้าได้หรือว่าไปเยี่ยมลูกค้าหน้างาน แล้วก็ จะให้ดูบรรยากาศว่าเออลูกค้าซื้อปั๊มตัวนี้ไปใช้ได้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึง
อ่าระบบ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวตัด
แต่ณตอนนี้มีเท่านี้นะคะ ก็มาชมเท่านี้ก่อน
ก็อันนี้ลูกค้าสั่งเราเครื่องเปล่าๆนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาติดตั้งเอง
ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจอนนะครับวันนี้ เราอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาส่งเครื่องโตโยต้านะครับสี่สูบนะครับชนปั๊มสามใบพัดครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับ เป็นเครื่องโตโยต้านะครับ เครื่องญี่ปุ่นนะครับ แบตเตอรี่สองลูกระบบหม้อน้ำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะเป็นปั๊มสามใบพัดเหมือนเดิมครับ อ่าระบบ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ มีตัวตัดเหมือนเดิมครับ ก็อันนี้ลูกค้าสั่งเราเครื่องเปล่าๆนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาติดตั้งเองที่สวนครับอันนี้ผมก็ ทำการลองเครื่องนะครับสตาร์ท บอกวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับบอกวิธีดูแลรักษาแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับผม ก็ยังไงฝากติดตามเราด้วยนะครับที่ไหนเมื่อไหร่นะครับคอยติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ